สวัสดีครับ สวัสดีคนรวยทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Rich Man ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมต้านะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กราฟ gala นะ ท่ามกลางวิกฤตช่วงสงครามนะระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครน ตอนนี้นะที่ ค่อนข้างปั่นประสาทนักลงทุน แล้วก็ปั่นประสาท ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามข่าวสาร หรือสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งว่านั้น อีกฝั่งหนึ่งก็ว่างี้นะครับ ซึ่งไม่มีอะไรตรงกันซะเลยนะฮะ ก็เกิด ความตึงเครียดนะ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่รู้ว่าจะ เล่นอะไรกัน แต่ว่าช่างเถอะครับ ผมคิดว่าการเกิดสงครามครั้งนี้เนี่ยนะอาจจะส่งผลกับราคาเพียงระยะสั้น แต่ในระยะยาวเนี่ยนะสุดท้ายแล้วเนี่ยราคามันก็จะ flow ไปตาม ตาม ความสามารถแล้วก็ โปรเจกต์ของมันนะครับ เมื่อโปรเจกต์มันดีแล้วก็จะเปลี่ยนโลกในอนาคตได้เนี่ยนะครับ ต่อให้เกิดวิกฤตขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็อาจจะเกิดการเทขายทำให้ราคาร่วงลงไปอย่างรุนแรงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับ โปรเจกต์มันก็จะ run ไปตาม roadmap ของมัน นะครับ โอเค คราวนี้เราจะมาดูกราฟในเทคนิคที่เราวางไว้นะ ว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้บ้างสำหรับ gala แต่ก่อนที่เราจะไปดูกราฟกันนะครับ ว่า gala จะไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับ ก็ใครเนี่ยต้องการซื้อ gala นะ หรือต้องการเทรด gala เป็นดอลลาร์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะ ลองเข้าไปทำความรู้จักกับ Gate dot io ครับ เข้าไปสมัครกันนะ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอครับ มีเหรียญ gala เหรียญ Metaverse ต่างๆ แล้วก็เหรียญมีมใหม่ๆนะ ให้เพื่อนๆได้เริ่ม เอาไปซื้อขายกันได้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเป็น Exchange แรกๆเลยนะครับ ที่จะ มีเหรียญ Market Cap ต่ำๆเนี่ยให้เพื่อนๆได้เริ่มเทรดกันนะครับผม อีกอย่างมีในส่วนของ สตาร์ทอัพ ด้วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำความรู้จักกับเกมใหม่ๆนะ ที่กำลังจะก่อตัวหรือโปรโตคอลใหม่ๆที่กำลังจะสร้างขึ้นมานะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ Gate dot io เราไม่สามารถเข้ามาร่วมในส่วนของ สตาร์ทอัพ ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีข้อกฎหมายท้องถิ่นบางอย่างนะครับ ที่ทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยไม่สามารถลงทุนในส่วนนี้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็น่าเสียดายพอสมควรนะครับ โอเค ต่อมาครับ อีกส่วนหนึ่งของ gala ครับ ขออภัย อีกส่วนหนึ่งของ Gate dot io ครับ ก็คือ Copy Trade นะ สำหรับใครที่เทรดไม่เก่ง เทรดไม่เป็นนะครับ แล้วก็วินัยไม่ดีพอนะครับ ก็ยังมีส่วนของ Copy Trade นะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาลอง เรียนรู้นะ ดูพอร์ตโฟลิโอของนักลงทุนแต่ละคนเนี่ย เพื่อ Copy เพื่อทำกำไรในอนาคตได้ด้วยนะครับ โอเค สำหรับใครที่ยังไม่สมัครครับ ลิงก์ใต้ description อย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะฮะ เขาจะได้จ้างผมต่อนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้ากราฟของ gala นะครับ เรามาดูกันว่า gala เนี่ยนะครับจะมีโอกาสไปในทิศทางไหนได้บ้าง ซึ่งผมวาดไว้ในประมาณสาม scenario สาม สาม เส้นทาง สาม สถานการณ์นะครับ ว่าราคาเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหน แล้วก็เราจะ action ในแต่ละสถานการณ์อย่างไรนะครับ แน่นอนว่าเส้นทางที่หนึ่งนะที่ผมมองไว้นะครับ ราคาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเกิดเป็นรหัส สาม ครั้งแรกที่มันขึ้นไปเนี่ยมันเป็นซิกแซกนะครับ เราดูในส่วนของ time frame day นะครับ เราไม่ได้ย่อยลงไปเล็กกว่านี้เนาะเพราะถ้ามันเล็กกว่านี้บางทีเนี่ย ผมเมาคลื่นนะ ผมนับไม่ถูก โอเค เพื่อจะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันตอนตอนเขาลงมาจบขา C ตรงนี้นะ นะครับเขาก็ได้ขึ้นไปเป็น A B C เป็นลักษณะของ zigzag นะครับผม แล้วก็คราวนี้เขาก็ลงมาเป็น A นะ ขึ้นไปเป็น B ตรงนี้เป็นลักษณะของ weak B นะครับ B fail แล้วก็ลงมา ตรงนี้ลงมา retest ขา C เนี่ยลงมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบ อ่าขออภัยนะ ตรงนี้ลงมา ขา B เนี่ยลงมาถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลงมาแล้วก็ ตอนนี้ก็มีการเด้งกลับนะ เรามองว่าตรงนี้จบแล้ว ถ้าเกิดว่าผมจะ action นะครับ ไม่ว่าทุก scenario นะครับ ของผมตอนนี้เนี่ย trade setup ของผมเนี่ย ถ้าเกิด action จุดเนี้ยนะครับ เปิด long จุดเนี้ยนะครับ ค่อนข้าง โอเคนะนะครับ ไม่ไม่น่าเกลียด เปิด position ตรงนี้นะ แล้วก็ ตั้ง stop loss ที่ low นะครับ แล้วก็อาจจะ take profit ที่ ที่ขา B ก็ได้นะครับ เราไม่ได้โลภหรือเอาอะไรเยอะนะครับ แค่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้ อาร์ อาร์ ถึง หนึ่งต่อสี่ แล้วนะ หรือว่าเพื่อนๆจะเอา high high ของ ของขา C ตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมได้วาดไว้นะ เป็นลักษณะของ triple zigzag นะครับ เป็นลักษณะของ combo set ตรงนี้นะ ตรงนี้อาจจะเป็นในลักษณะของ อ่า non standard correction small x wave นะครับ อยู่ในส่วนของ motif นะ ขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นอย่างนี้ พอจบ จบขา C ขาสุดท้ายเนี่ย หรือว่า A เอ่อ W X Y เอ่อ W X Y X Z ตรงนี้นะครับ พอจบตรงนี้ปุ๊บ มีโอกาสที่เราจะนับตรงนี้เป็น เป็นคลื่นที่หนึ่งได้นะครับ เป็นคลื่นที่หนึ่งได้ เราจะนับตรงนี้เป็นคลื่นที่หนึ่ง หนึ่งนะ แล้วก็อาจจะลงมาสอง แล้วก็ค่อยขึ้นสามนะ นะ เดี๋ยวผมขอวาด คร่าวๆไว้ก่อน สาม สี่ สาม ตรงนี้อาจจะแรงมากๆนะ เดี๋ยวขอวาดไว้คร่าวๆเพื่อนๆได้เห็นภาพนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเขาจบในในส่วนของ correction ตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะนับตรงนี้เป็น หนึ่ง ก็ได้นะครับ แล้วก็ลงมา สอง นะสองเนี่ยก็ต้อง retest ค่อนข้างลึกพอสมควรนะนะครับ ต้อง retest ลึกพอสมควรแล้วก็ขึ้นไปนะครับสามแล้วก็สี่แล้วก็ห้านะ ตรงนี้เราอาจจะมันอาจจะจบขึ้นห้าเลยนะครับ จบขึ้นห้าแล้วก็จะมีการลงมาอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าตรงนี้เราอาจจะมองว่ามันเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องมองดูแบบสถานการณ์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจบในในลักษณะแบบนี้จริงๆนะคลื่นสองที่เขาจะจะวิ่งตรงนี้ก็อาจจะยาวนานพอสมควรนะนะครับผม เพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะ อีก scenario หนึ่งนะครับ นอกจาก scenario นี้แล้วนะ โอเค ขอสรุปก่อนวิธีการ action ของของของทิศทางที่ผมวาดไว้ทิศทางแรกนะครับ ผมก็จะเปิด position ไว้ตรงนี้นะนะครับ แล้วก็อาจจะมาขายที่ขา B นะครับ หรือปลายของขา C นะครับ แล้วก็รอนะ รอ รอที่เขาอาจจะจบขา Y ตรงนี้แล้วก็ลงมา retest เส้นเทรนตรงนี้ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราค่อยเปิด position อีกครั้งนะ เพื่อนๆ เราเปิดปุ๊บก็ stop loss ไว้ที่ขา X ตรงนี้เนาะ low ตรงนี้ อืม เราค่อยขายอีกทีหนึ่ง เมื่อเขาเกิดสัญญาณการกลับตัวนะ แต่ว่าจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องไปขาย เราต้องมาซื้อที่โคนแล้วไปขายที่ยอดปลายก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีตรงนี้มันอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราให้เห็นราคาโดยประมาณเนาะ โอเค ส่วนในส่วนของราคานะ บางคนเนี่ยดู บางคนบอกว่าช่วยบอกราคาด้วยนะที่ชัดเจน ซึ่งบางทีเนี่ยการวาดภาพอนาคตไว้แบบนี้นะครับ มันผมบอกราคาที่ชัดเจนไม่ได้จริงๆนะ เราต้องคอยดู correction ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ ว่ามันเป็นมันเป็นยังไงนะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันจบ ตรงนี้มันเริ่มเป็น เป็นรหัสสามเหมือนกันนะครับ เราก็อนุมานได้เลยว่าตรงนี้จะเป็นลักษณะของ small x wave แน่นอนนะครับ อาจจะขึ้นไปต่อ อาจจะเป็น double zigzag หรือว่า triple zigzag นะครับ ตรงนี้เราก็ต้องดูนะ ซึ่งเราไม่ไม่สามารถรู้ได้มันจะเกิดขึ้นยังไงก็ได้นะครับ โอเค ถ้าเกิดมันมันเป็นลักษณะของ double zigzag นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมีโอกาสที่จะเกิด zigzag ได้อีกครั้งหนึ่งนะ อาจจะสูงไปจนถึงขา B เลยก็ได้นะ ก่อนที่เขาจะปรับตัวลงมานะครับ ไอ้ขา C ตรงเนี้ยนะ อาจจะ มันอาจจะไม่ได้อยู่ในกรอบก็ได้นะ ไม่จำเป็นนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปถึงขา B ของตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จบเนาะ เพราะว่าอันนี้ลักษณะของถ้าเกิดว่ามันเกิดในลักษณะของ small x wave นะเพื่อนๆ อยู่ในกลุ่มของ motive wave นะ ถ้าเกิดว่าอีก scenario หนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับเป็นรหัสรหัสห้านะ เราก็อนุมานได้ว่าตรงนี้เป็นลักษณะของ flat นะครับ ซึ่งมันจะเกิดเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ที่ผมจะสื่อก็คือเพื่อนๆจะเริ่มงงนะ เริ่มงงว่าพูดอะไรนะฮะสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยเราสามารถ bias ได้ว่าเราเราสามารถเปิด position buy ไว้ได้นะครับ เปิด buy ไว้ได้เลยนะ เพื่อนๆจะขายตรงขา C นี่ก็ได้ หรือจะปล่อย flow เลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบใช้ leverage ต่ำๆทนลากได้นะครับ อาจจะถือยาวไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าราคาตรงนี้ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับ ถ้าเปิด position ตรงนี้เพื่อนอาจจะ stop loss ไว้ตรงนี้เลยก็ได้ แล้วก็เปิดไว้ยาวๆนะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าราคามันเริ่มชัดเจนแล้วเนี่ยนะขา C จบแล้วจริงๆเนี่ยขา C หรือว่าเนี่ยขา C ของของฝั่งเนี้ยนะครับ ฝั่ง Y เนี่ยไม่ว่าจะจะเป็น double zigzag triple zigzag หรือว่าเป็น flat นะครับ เมื่อมันจบ correction ของมันเนี่ยเพื่อนๆก็ควรหาจังหวะขายออกมานะครับ โอเค อันนี้คือ scenario ที่มันจะขึ้นไป wave ห้านะนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจบตรงเนี้ยนะเราก็จะอนุมานแล้วก็เปิด เปิดตรงเนี้ยเป็นเป็น wave ที่ หนึ่ง ได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะเราจะหาจุดซื้อกันอีกทีหนึ่งตอนตอนช่วง wave ที่ สอง ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ นี่คือกรณีที่ราคานะครับ มันจะขึ้นไปแบบนี้ กรณีที่ราคามันจะขึ้นไปแบบนี้นะ อันนี้คือ กรณีที่มันจะขึ้นไปแบบนี้เราก็จะมองได้ในหลายทิศทางมากๆนะครับ นี่อาจจะเป็น triple zigzag หรือเป็น double zigzag นะครับ แล้วก็จบ wave หนึ่งเนาะ แล้วก็ลงมา sideway อาจจะเป็น triangle จบ wave สองนะครับ แล้วก็ขึ้นต่อ wave สาม อะไรก็ได้นะครับ เป็นอะไรก็ได้นะ ในกรณีที่มันเป็น impulse wave ขึ้นไปนะครับสำหรับ gala โอเค ในอีกทิศทางหนึ่งนะที่ผมที่ผมมองไว้นะครับ อีกทิศทางหนึ่งที่เราวิเคราะห์ไว้ตั้งนานแล้วทิศทางนี้นะครับ เราก็อาจจะมองว่านี่มันก็จะเป็นลักษณะของ flat นะครับ การที่จบขา C ตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นคลื่นย่อยของของของ wave สามนะครับ ซึ่งเป็นคลื่นย่อยของ flat อีกทีหนึ่งใน wave สามใน wave สี่นี้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็น A นะ B นะ C นะครับ ใหญ่ๆนิดนึง โอเค อันนี้ทิศทางที่เรามองไว้ครับ เป็น A B C นะครับ C ซึ่งมันถ้าเกิดว่าเป็น flat เนี่ยนะครับ มันต้องเป็น flat ที่เป็นลักษณะของ weak B นะ แล้วก็ C fail ไม่ต้อง C fail ก็ได้นะ ลงมาที่ขา A เนี่ย ให้มันเสมอกัน ถ้าลงไปกว่านี้เขาจะ overlap หัวหนึ่งนะ ตรงนี้ของเรา นะครับ มันจะ overlap ทันที ซึ่งตรงนี้มันก็จะจะค่อนข้างน่ากลัวแล้วนะครับ แต่ว่าผมมองว่าถ้าเกิดว่าจะเกิดเป็นแฟลตนะ มีโอกาสที่จะเกิด C fail ได้เยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด C fail นะ คลื่นห้าจะเป็นคลื่นห้าที่ที่รุนแรงมากๆเลยนะครับ คลื่นห้าตรงนี้เนี่ยนะ ที่เรามองไว้นะ ถ้าเป็น C fail จบ wave สี่ตรงนี้นะ คลื่นห้าก็จะมีโอกาสขึ้นไปสูงได้อีก อาจจะเป็น ห้าเอ็กซ์ เลยนะนะครับผม ตรงนี้นะ โอเค อันนี้เป็นเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ทั้งไม่ว่ามันจะเกิดเป็น impulse wave ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จบคลื่นห้า แล้วก็เริ่มวัฏจักรใหม่ หรือตรงนี้มันจะอยู่ในในยังอยู่ใน wave ที่สี่อยู่ยังไม่จบนะครับ ก็อาจจะเกิดเป็น flat ได้นะครับ เป็น flat แล้วก็ลงมาเป็น C แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ โอเคนะ อันนี้คือมุมมองที่เรามองไว้นะครับสำหรับ gala อันนี้กรณีคนที่ run trend นะในในในภาพใหญ่นะครับ คราวนี้ผมขอย้อนกลับมานะ เรื่องเดิมครับ เรื่องเดิมก็คือสำหรับคนที่เทรดสั้น หาจุดซื้อแบบอ่าโบบะนะครับเออ่า สิบเอ็กซ์ ห้าเอ็กซ์ ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบเอ็กซ์ อ่ะ สูงๆเลยนะครับ เราก็จะมาดูตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการ action ที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเรานะครับมองว่า ตรงนี้เนี่ยจะเกิดเป็นอ่า non standard correction นะครับ ถ้าเกิดเขาจะเกิดเป็นไม่ว่าจะเป็น small x wave นะ หรือว่าไม่ว่าเขาจะเกิดเป็นอ่า double zigzag นะ หรือ triple zigzag นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ถือว่าเป็นฐานที่เหมาะสำหรับการเล่นที่สุดแล้วนะ ไม่ว่าเขาจะเป็น เป็นลักษณะของ flat นะครับ เป็น A B นะครับ เราสามารถเล่นขา C ได้นะครับ C เขาเนี่ยอาจจะขึ้นมาไม่เยอะนะครับ อาจจะขึ้นไปเยอะอะไรก็ได้นะครับ หรือมันเป็นลักษณะของ triple zigzag นะครับ ก็คือขา C จบแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปทำอ่า Y ได้นะครับ ขึ้นไปข้างบนนะ หรือว่าเป็นลักษณะของ double zigzag นะ ยังไงก็ขึ้นไปอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปในที่ทิศทางไหนเนี่ยนะครับ ราคาก็ ก็ให้เราเล่นไปในทิศทางขาขึ้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะ action นะครับ ก็หาจังหวะซื้อนะ จะซื้อตอนนี้ก็ได้ หรือเพื่อนๆจะรอ Divergence ก็ได้นะครับ จริงๆ ตรงนี้เกิด Divergence แล้วหรือยังผมก็ไม่ได้เช็คเช็คตัวตัว อาร์ เอส ไอ เลยนะครับ โอเค เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ราคานะเป็นลักษณะของ Convergence นะครับ ไม่ได้เกิด Divergence แต่อย่างใด ยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวในใน time frame ย่อยนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิด position ตรงนี้นะ ถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีความเสี่ยงนะครับ มีความเสี่ยงที่ราคานะครับ อาจจะมีการลงมาทำ retest นะ ขึ้นมาทำ retest ตรงนี้ อีกครั้งนะ แล้วก็ค่อยเป็นลักษณะของ divergence นะ ส่วนตรงนี้ก็อาจจะมีการยก low ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ อาจจะมีการยก low ขึ้น แล้วก็ขึ้นมา เพื่อนๆก็อาจจะต้องรอ divergence ก่อนก็ได้นะ เพราะตอนนี้มันทำเป็นลักษณะของ convergence นะครับ ถ้าเกิดเปิดตรงนี้นะเพื่อนๆอาจต้องต้องรอลากอีกนิดนึง แล้วถ้าเกิดว่าสำหรับใครนะที่ที่เทรดโดยใช้ x สูงๆเนี่ยนะครับ สมมติสัก สิบเอ็กซ์ นะ สมมติสัก สิบเอ็กซ์ ถ้าเปิด position ตรงนี้แล้วเขาลากกลับมาเนี่ยนะครับ ลากกลับมาจากปลายเนี่ยนะครับ ลงมา สมมติ low เดิมเลยนะครับ เป็น double top นะ สมมติเขาลงมาเป็น double top นะครับ แล้วก็ลงมาถึง low เดิมของ low นี้นะครับ เพื่อนๆก็จะโดนลากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ สิบเอ็กซ์ นะครับ เพื่อนก็เพื่อนๆก็จะโดนลากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิด position ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างมีความเสี่ยงนะ ถ้าใครอยากทนลากมากกว่านี้นะ ผมแนะนำว่าให้ใช้ x ที่ต่ำลงนะ จะประมาณ สามถึงห้า x สามถึงห้า เอ็กซ์ นะครับ เพื่อนๆก็จะทนลากลงไปได้อีกนะครับเนาะจุด liquidate เราก็จะต่ำลงไปอีก เพราะฉะนั้นก็บริหารนะ position size ตัวเองให้ดีๆนะสำหรับใครที่ต้องการเทรดสั้นในช่วงนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนจะเล่นสั้นนะ ตรงนี้ผมไม่แนะนำอาจจะต้องรอมันย่อ อาจจะมีการย่อลงมาเพื่อทำ divergence ก่อนที่จะขึ้นต่อนะครับ แล้วก็จบขา C ตรงนี้อย่างเต็มตัวนะครับผม โอเค อาจจะรอเนี่ยนะครับ เปิด sell buy limit ไว้หรือว่า limit ราคาไว้ที่ตรงนี้ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่งหก ดอลลาร์นะครับสำหรับใครจะเปิด buy นะ ส่วนจุดขายนะครับ ก็จะมีจุดขาย สอง โซนให้ให้เพื่อนๆได้ลองเลือกกันนะ แล้วก็ให้อาจจะต้องถัวกำไรออกส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันเงินทุนของตัวเองนะนะครับ ถ้าเกิดเปิด position ตรงนี้นะ ผมแนะนำว่าให้มา take profit ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น supply zone supply แรกนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะ ก็จะเป็นโซนนี้ แน่นอนว่าเราเรามองอยู่แล้วว่ามันมีโอกาสทะลุขึ้นไป แต่ว่าเราไม่ได้รู้เราไม่ได้รู้อนาคตนะครับ เรากำไรระยะสั้น เพราะฉะนั้นเรากำไรแล้วนะ ก็รอหาจังหวะเล่นใหม่ นะครับ โอเค สำหรับคนที่เล่นสั้นก็จะมีมุมมองประมาณนี้นะครับ ผมก็มีมุมมองทั้งหมดประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ long term ภาพ ภาพยาวเลย แล้วก็สำหรับใครที่เทรดเทรดสั้นนะครับสำหรับใครที่จะเล่นขาลงขา bear เนี่ยตอนนี้เนี่ย ไม่มีนะ ผมมองไม่ออกนะครับ ก็ลองเอาไป ประยุกต์ใช้ดูนะครับ ในมุมมองของเพื่อนๆเอง แล้วก็ในมุมมองของผมนะครับ มุมมองของผมเองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ หวังว่าคงเข้าใจกันนะ วันนี้ รู้สึกว่า เวฟ ยุ่งเยอะไปหมดเลย จริงๆเนี่ย gala นะที่ที่ผมออกมาวิเคราะห์ช้าหน่อยเนี่ยเพราะว่าผมเมาคลื่นอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าจะไปทางไหนกันบ้างนะครับ ผมก็ได้ ภาพให้เพื่อนๆทิศทางให้เพื่อนๆได้ประมาณนี้ นะครับ แน่นอนว่าตรงจุดนี้ก็น่าเทรดพอสมควรนะ ผมก็เดี๋ยวรอเปิด position ตอนเขาลากลงมาอีกสักนิดนึง นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ลงมานะครับ ผมก็ต้องรอเขาเนี่ยขึ้นไปก่อน นะครับ ขึ้นไปก่อน อาจจะเล่นกันข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิด short ลงมา เนาะ แต่ตอนนี้เนี่ย แนะนำว่าให้เปิด buy หรือว่าเปิด long ไว้ก่อนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ แล้วก็ชอบแนวทางในการวิเคราะห์ของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อน รักทุกคน สวัสดีครับ